สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม Mazda 5 ประตูซันรูฟตัวท็อปปี 2009 นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ สภาพสวยเกรด A เลยครับ ใครที่กำลังหา 5 ประตู Mazda 3 Sport นะครับ 2.0 ออโต้ตัวท็อปนะครับ มีซันรูฟด้วยปี 2009 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ซื้อสดมาเลยครับ เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Mazda ชอบ 5 ประตู ตัวนี้สวยงามๆเลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ 195,000 บาท ใครสนใจนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ การันตีครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไมล์แท้ 150,000 กิโลเมตรโดยประมาณ รถสภาพงามจัดนะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ โทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางดอกเต็มแม็กเดิม สภาพนี้จัดไปครับ ราคาสภาพหาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ 195,000 บาทนะครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ นี่นะครับ มีซันรูฟนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รถอยู่ในสภาพที่งามมากๆนะครับ ภายในสวยดูแลดีมากๆนะครับ คุณผู้หญิงเจ้าของเดิม ซื้อสดมือเดียวมาเลยนะครับ คันนี้งามสุดแล้วครับ ใครที่กำลังหานะครับ มาชมดูได้กับ 5 ประตูสปอร์ต Mazda 3 นะครับ นี่ครับ ไมล์แท้ 154,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่เคยติดแก๊สและก็ไม่เคยชน สวยเดิมสภาพดีมากๆนะครับ ภายในเบาะหนังสะอาดงามๆแบบนี้นะครับ เป็นสีดำดูสปอร์ตนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจามาได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ กับ Mazda 3 Sunroof 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนปี 2009 นะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชน มือเดียวสภาพเกรด 3A เลยครับ จัดไป สีสวยเต็มนะครับ นี่นะครับ ไมล์แท้ศูนย์นะครับ รถสภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ได้คันนี้ไปก็ขับสวยๆ ขับหล่อๆ สบายๆ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ก็จะหายากหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสวยๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจได้เลยครับ ภายในงามมากๆนะครับ มองมุมไหนก็งามนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง รถสวยสภาพดีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ แล้วก็เป็น o m i n o r Change มาแล้วนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยกินน้ำมันแน่นอนนะครับ เดิมทีก็จะใช้อะไหล่กับพวก Ford กับ ของ Volvo ได้นะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องยนต์นะครับ โดยรวมสวยจัดสภาพงามจัดมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาไลน์มาได้เลยครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาเรียบร้อย 5 ประตูสปอร์ต Mazda 3 ปี 2009 นะครับ มือเดียวป้ายแดง 2.0 ออโต้ ท็อปซันรูฟครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับสำหรับคันนี้